คุณคิดไหมว่าชีวิตเนี้ยเราจะโชคดีได้เจอความรักที่ดีเหมือนคู่อื่นเขาไหมอ่ะ นี่คือมิ้นเรียนโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ต่อมาเข้าศึกษาที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ปัจจุบันเรียนต่อแพทย์เฉพาะทาง กุมารเวชกรรม โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช และนี่คือแชมป์ เรียนจบโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหาร ต่อมาเข้าศึกษาที่ ปริญญาตรี คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ปริญญาโท วิศวกรรมศาสตร์ สาขาซัพพลายเชนที่ IMT Atlantic ปริญญาเอก Optimization และการพยากรณ์ที่ UPHF ประเทศฝรั่งเศส ปัจจุบันทำงานเป็นอาจารย์ คณะโลจิสติกส์ มหาวิทยาลัยบูรพา และจริงๆแล้วในใจลึกๆของทั้งคู่ อยากเจอความรักที่ดี เพื่อมาเติมเต็มชีวิตให้กันและกัน แล้วต้องทำไงอ่ะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดิ เขาและเธอก็เลือกไปขอพรความรัก เพื่อให้เจอคนที่ใช่สักที และด้วยความบังเอิญ เขาและเธอก็ได้เดินทางไปขอพรที่ศาลเจ้า และโบสถ์ในช่วงเวลาใกล้ๆกัน และขอในสิ่งที่เหมือนกัน โดยบังเอิญ คนหนึ่งไปขอที่ศาลเจ้าฝั่งซีกโลกตะวันออก ส่วนอีกคนขอพรในโบสถ์ฝั่งซีกโลกตะวันตก ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งคนที่ใช้ชีวิตอยู่คนละสายอาชีพ คนละไลฟ์สไตล์ และคนละ time zone จะได้มีโอกาสมาเจอกัน นี่มันซีนเกาหลีชัดๆเลย และมิ้นก็ไปดูหมอ หมายถึงหมอดูน่ะ เธอไปดูหมอดู หมอดูก็บอกว่าคนที่ใช่ต้องบุคลิกอบอุ่น เหมือนคุณพ่อ ไม่ง่ายเลยนะที่จะหาเจอ แต่ใครจะไปรู้ ว่าวันหนึ่งจะได้บังเอิญ และมีจังหวะมาเจอกันจริงๆ ส่วนเขาที่ชีวิตยังคงงงๆ กงกงหลังจบปริญญาเอกกลับมาที่ไทย ก็ได้มีโอกาสไปทานข้าวกับคุณป้าคนสนิท คุยไปคุยมา ป้าก็แนะนำว่ามีหลานสาว ลูกของเพื่อนป้า คนนี้เขาน่ารัก ใจดี ขี้เล่น และรักเด็ก เอ๊ะ นี่มันนางสาวไทยชัดๆ หยอกหยอก พอดีเขากำลังเรียนต่อ เฉพาะทางด้านรักษาเด็กอยู่ พอเราได้เห็นรูป ก็โอเค เขาก็น่ารักดีนะ ลองคุยดู ไม่น่าเสียหายอะไร อย่างน้อย ถ้าไม่ work ก็ได้น้องสาวเพิ่ม แต่ถ้า work ก็ได้คู่ชีวิต และคู่คิดที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะ จากแค่ได้เจอกันที่ทะเล ได้รู้จักกัน ก็เรียนรู้กัน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น เธอเป็นคนทำงานละเอียด รอบคอบ มีความเอาใจใส่เด็ก นอนเร็ว ตื่นเช้า ขยัน ที่สำคัญ ชอบทานยำโกโก้เย็น อาหารญี่ปุ่น และนั่งคาเฟ่ ส่วนเขาชอบวางแผน ทำงานให้เสร็จก่อนกำหนด แต่ก็มีชิลบ้าง นอนดึก ตื่นเช้า ชอบออกกำลังกาย ชอบทานส้มตำ คาปูชิโน่ร้อน และอาหารฝรั่ง แต่ไม่ค่อยอินกับคาเฟ่เท่าไหร่นะ <laughs> ถึงแม้ว่าบางอย่างเราสองคนจะต่างกันบ้าง แต่เราทั้งคู่ก็พยายามปรับทุกอย่างเพื่อให้เข้ากันได้ และเพราะด้วยความขี้เล่น ขี้อ้อน และเอาใจใส่ของเธอ ก็เหมือนจิ๊กซอว์เข้ามาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิต นี่สินะ คือความรู้สึกโชคดี ที่มีความรักที่ดี และต่อจากนี้ไม่ว่าจะอย่างไร เขาและเธอก็จะจับมือเดินไปด้วยกันตลอดไป